วันนี้จะมาลงเบ็ดลาโพนะครับ ยี่สิบอันนะ อืม อู้ปลาเลยครับ นี่ <laughs> สวัสดีครับผมบ่าวนัทนะครับวันนี้นะครับ ผมมีเบ็ดลาโพมานะครับยี่สิบอันนะ แล้วก็มีเหยื่อ เหยื่ออ้อยเชอรี่นะครับ วันนี้จะมาลงเบ็ดลาโพนะครับ ยี่สิบอันนะมาลงกันในหน้านะครับไม่รู้ว่าจะมีปลามากินไหมนะครับผมก็ยังไม่เคย ลองทำดูนะครับวิธีนี้นะ กับวิธีการลงก็เหมือนเบ็ดโฟมเลยนะ โอเคนะครับไปเริ่มลงกันเลยว่านะ คนก็อีตอกมาแล้วล่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวผมจะเอาลงในกล่องตักหนึ่งกันนะครับ ผมเห็นเตตรงนี้มันสวยนะครับในกล้อง ก็เลยจะลงหนึ่งกันด้วย นี่ ติงไว้แบบนั้นเลยนะ <laughs> ถ้าได้ผมคิดว่าน่าจะได้เป็นปลาจอนนะ เพราะว่าปลาจอนมันจอบเหยื่อ หอยเชอรี่อยู่เหมือนกันนะครับ โยนติงไปเลยนะครับ โอ้ยอยากแกว่งเลย เบ็ดลาโพนี่ต้องลงไม้หลอกๆนะครับ เวลาปลามากินเยอะแล้วปลาจะปลาไปในไม่ไกลนะครับมันปลาไปปัญญา แต่ถ้าปืนตีโล่งๆไม่มีหญ้าเลย ให้แน่นอนครับผมถ้ามีปลามากินเยอะ เบ็ดรูนแน่นอน อันนี้พอมีหญ้าอยู่นะน่าว่าจะไม่ให้เลย <laughs> น้ำไม่น่าก็ลึกเหมือนกันนะ พยายามใช้แอบหญ้าไว้นะครับเวลาปลามาติดเบ็ดครับ มันก็จะไปไหนไม่ไกลนะ ผมก็ได้ลงเบ็ดลาโปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็เบ็ดที่ผมลงผมได้ทำเครื่องไม้ไว้ด้วยนะครับกันว่าเวลาปลามาติดเบ็ดนะครับ เบ็ดจะไม่ได้ไม่ให้นะครับ ตรงนี้เป็นเบ็ดลาโปนะครับ แล้วตรงนี้ผมทำเครื่องไม้เอาไว้นะ ผมเอาหญ้ามามวดเอาไว้นะครับ ตอนมาดูเบ็ด ก็จะได้รู้นะว่าผมได้ลงเบ็ดเอาไว้ตรงนี้นะครับ ถ้ามีปลามาติดผมว่าเบ็ดต้องง่ายมั่งเลยนะเพราะว่าเอามาตั้งเอาไว้เฉยๆนะครับ นายดุกกันแน่นะถ้าติดปลาไม่รู้ว่าเบ็ดปบไหม <laughs> โอเคนะครับผมก็จะมาดูเบ็ดตอนเช้านะครับตอนกลางคืนจะไม่มาดูนะ มาดูตอนเช้าทีเดียวเลยนะครับ มาครับก็ได้เวลามาดูเบ็ดที่ผมลอยเอาไว้นะครับไม่รู้ว่าจะได้ปลาไหมนะก็มาลุ้นกันด้วยกันนะครับตอนเช้านี้นะ โอเคครับไปเริ่มดูกันเลยว่านะ อันแรกตรงนี้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับไส้เบ็ดยังอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าเหยื่อมดนะ ไส้เบ็ดอยู่เหมือนเดิมเหยื่อมด น่าว่าจะเป็นลูกปลานะครับมาตอดกินมดเลยนะ อันแรกไม่ได้ อันนี้อยู่ในคลองนะครับ น่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนกัน ป่าไปปัญญา หมดเงี้ยครับผม จะได้ตักตัวไม่ล่ะ <laughs> ไม่มีวีแววว่าจะมีปลามาติดเลยนะ หรือว่าผมลงผิดวิธีก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ยังไม่เคยลงเหมือนกันนะ เบ็ดลาโปนะครับ ผมลงแต่เบ็ดโฟม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย มีแต่รอยลูกปลามาตอดนะครับ ยังมีเยื่ออยู่เลยอันนี้ สามอันแรกนะครับไม่มีผลงานเลย ไม่แน่นะครับอันหลังๆอาจจะมีผลงานก็ได้นะ อย่างอีกหลายกันนะครับ ผมปาสวิงมาด้วยนะเพื่อว่าติดปลานะครับ <laughs> ไปดูกันต่อนะครับ ผมเดินยาวไปนู่นเลยเนาะ ไม่แน่อาจจะเป็นปลอยเงี้ยก็ได้นะครับที่ไม่มีปลามาติดเบ็ดนะ อันนี้ผมจะเงี้ยอ้อยนะครับ ถ้าจะเงี้ยใส่เดือนก็ ไม่แน่นะครับอาจจะได้ตัวอยู่ เงี้ยอ้อยไม่มีปลาติดเลย อือหือปลาก้าปลาหญ้าเลย ติดปลาเลยมั่งเลยนะ ปลาข้าวปลาหญ้านะครับ ไม่ไม่ติดอะไรเลย ยังมีเยื่ออยู่ด้วยนะ ผู้นั้นแบบนี้น่าจะเป็นปลาไหลหลานะครับปลาข้าวปลาหญ้า ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มานี่ โอ้มีเหยื่อกรอบอันนี้ <laughs> เหยื่อยังกินเติบอยู่เลย ไม่ได้แล้ว เม็ดนี้แต่จริงก็ต้องลงในกล้องนะครับ ไม่ในกล้องกันในพลูนะ มันกับปลาบูควรเกลี้ยงนะครับเขาจะลอยกันแบบนี้นะครับ อันนี้ผมเอามาลอยในหน้า มันก็เลยไม่มีผู้นาน <laughs> เงียบกริบเลย ไม่เหมือนที่คิดเอาไว้เลยนี่ ที่ผมคิดว่าผมว่ามันต้องป่าเบ็ดให้แล้วป่าไปปัญญานะ มาดูตึงอยู่เหมือนเดิมเลย <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้น สวิงจะได้ตักตักปลาไหม เอาล่ะ น่าจะแห้วซะแล้ววันนี้ อ้าว เบ็ดไหนนะครับ เฮ้ย ตั้งก่อนตั้งก่อน เบ็ดไหนหนึ่งกัน ผมลอยเอาไว้ตรงนี้นะครับ นี่ เกลืองไม้ยังมีอยู่นะครับ หาเนี่ย ปัญหามันคือเบ็ดไปไหนเสีย จมน้ำเหรอ โอ้นี่เจอแล้วครับผม อ่าเจอเบ็ดแล้วนะ เบ็ดจมน้ำนะครับ ไม่รู้ติดได้โจ้เลย อุ้ย ตัวอะไรวะ มีปลาติดเบ็ดนะครับแต่ว่าไม่รู้เป็นปลาเลยนะ อืม อู้ปลาอะไรครับ นี่ <laughs> มีเพื่อนานแล้วครับผม ไอ้จ้ะนึกว่าจะให้เอาเสียแล้ววันนี้ มีเพื่อนานนะครับเป็นปลาเลย ตัวโตเลย หนึ่งตัวครับผมกลืนตาเบ็ดไปแล้ว โอ้กลืนไม่ลึกกลืนไม่ลึกสามารถแก้ได้ เอา ไม่ปลือไส้มายาวกวยแก้นะครับ เอาใจชอบไปก่อนนะ โอ้หนึ่งตัวครับผม ไม่เอาไม่เอาได้ปลาเลย ดูกันอื่นต่อนะครับเบ็ดเรือไม่กี่อันเลย เบ็ดอันตรงนี้ อ้าว หายอีกแล้วครับผม นี่เครื่องไม้ มันต้องจมน้ำอยู่นะ นี่เอา ตาเบ็ดกาดครับ อืมแต่เบ็ดหายไปเลย น่าจะเป็นปลาเลย ตาเบ็ดหายไปเลยนะครับผม ไม่ได้ โอ้คิดว่าจะมีลุ้นนะคิด อันนี้ยังอยู่เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเกิดขึ้น คลิปนี้ก็ได้ปลาไหลหนึ่งตัวก็ ผมดีใจแล้วนะ <laughs> ตอนแรกคิดว่าจะไม่มีผู้นานอยู่เลยเพราะว่าดูมา อะไรกันนะครับ ไม่ได้เลยนะ มาได้ตอนตายนี่หนึ่งตัว โอเคนะครับก็ได้เก็บเบ็ดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็มาดูเพื่อนหน้านะครับว่าได้ปลาอะไรมั่งนะครับวันนี้ ก็เพื่อนานที่ได้นะครับ ปลาไหลหนึ่งตัวนะตัวใหญ่เลยนะครับ ได้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีเบ็ดอยู่อีกหนึ่งอันด้วยนะครับที่ ปลาไหลกินไปนะแล้วไม่ติดปลานะครับ ใส่กาดไปเลย ก็มาดูเบ็ดลาโพตอนเช้านี้นะเบ็ดยังอยู่ครบนะครับไม่หายไปสักกันนะ ก็จะรุปว่า <laughs> ได้หนึ่งตัวนะครับ ก็เบ็ดลาโพที่ผมเห็นนะครับที่เขาเอาไปลอยกันนะผมเห็นก็ลอยในคลองกับในปลาปูนะครับอันนี้ผมเอามาลอยในนาก็อย่างดีที่ได้ปลาไหลมาหนึ่งตัวนะครับโอเคครับผมก็วันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะ ก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อสนับสนุนผมในการทำคลิปด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ก็เจอกันใหม่แล้วนะคลิปหน้าวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม <laughs> ไม่เฮวนะครับ <laughs>